WE ARE BACK! รันเวย์เปิดแล้ว THAI SUPERMODEL สองพันยี่สิบสี่ สุดว้าว สาม รุ่นพี่เจ้าของตำแหน่ง THAI SUPERMODEL ร่วมแถลงข่าวเปิดเวทีแชร์ประสบการณ์ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท คัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่สุดๆ ล่าสุดช่อง เจ็ด เอช ดี จัดงานแถลงข่าวเปิดรันเวย์ THAI SUPERMODEL สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สตูดิโอ แปด อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี คุณนิหุนรัตน์พงษ์สิทธิผลประธานคณะทำงานจัดการประกวด THAI SUPERMODEL สองพันยี่สิบสี่ และคุณภาคีณทองธีระโชติ ครีเอทีฟไดเรคเตอร์ THAI SUPERMODEL สองพันยี่สิบสี่ เผยถึงรายละเอียดรูปแบบการประกวด พร้อมกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ พร้อมทั้งชวนผู้สนใจสามารถสมัครกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช ที เอส เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
อาแซม เล่าให้ฟังอีกทีเพราะหลายคนยังไม่เข้าใจกับบริบทที่เราต้องเสียเสียเงินหนึ่งจุด
เออกระเป๋า
สองล้าน
มันทำไม
หนูยังไม่เข้าใจเลยเอาจริงๆว่าเราเสียไปได้ยังไงแต่คือ
เออ อืม
มัน
ได้ไหม
เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยคือหนูอ่ะซื้อกระเป๋ามาผิดไซส์หนูและหนูอ่ะไม่เคยจริงๆไม่เคยขายอะไรแบบนี้เลยแต่ก็แบบก็ลองโพสต์ดูในใน
อา อืม
Facebook ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะไปตามกลุ่มแบบคนที่เล่นกระเป๋ายี่ห้อนี้แล้วก็มีคนอ่ะทักเอ่อคอมเมนต์มาบอกว่า
อืม
เอ่อ สนใจค่ะ แต่ให้เราอะ add LINE เขา เขาทิ้ง LINE ไว้ให้ เราก็ add ไปคุย แล้วเขาก็บอกว่า เออ จริง ๆ แล้วคนที่สนใจจะซื้อกระเป๋าอะ มันอยู่ในกลุ่มแชต ใน Open Chat
อืม
ขอแบบสะดวก
เข้าไหมอืม
ลากเข้าไหมก็ ก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร แล้วก็ ก็กลายเป็นว่าไปคุยกับอันเนี้ยคนที่ สอง
อา
ก็เหมือนว่าจะปิดการขายแล้ว เขาอะขอรหัสผู้ขายจากเรา ซึ่งเราอะไม่เคยขาย
เออ
เราก็เลยแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่
ไม่มี อืม ๆ
ก็เลยต้องไปสมัคร
อืม
ให้เราอะ add add LINE ไอ ดี ของมันจะมีโคชที่แบบรับสมัคร อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ้อ
ใช่ ๆ แล้วก็ คือเอาจริง ๆ อะ อธิบายยากเพราะว่ามัน
อืม
มันบอกไม่ถูกว่าทำไมเราต้อง โอนเงิน
ทำไม เออ
เขาเหมือนแบบทดสอบระบบโอนเงินถอนเงินหรืออะไรแบบเนี้ย
อืมอืมเข้าใจ
เป็นฟีลเหมือนแบบยูจะได้ค่านายหน้าหรือปันผล
อา
หรืออะไรแบบเนี้ย คือแต่แบบเราอะไม่ได้สนใจ เพราะเราแค่อยากจะได้แบบรหัส
เออ
เพราะหนูอะแพ็กของแล้วไปจอดอยู่หน้าไปรษณีย์อะรอส่งของแล้วอะเออ
อ่าและ
เราก็แบบ
ครั้งแรกที่เขาให้ add รหัสเราโอนไปเท่าไหร่ครั้งแรกเลยอ่ะ
โอ้โฮ หลักร้อยค่ะ
อ่า
หลักร้อย ใช่ แล้วก็มันเหมือนแบบ
มิจฉาชีพ
ยิ่งโอนระบบก็ อ้าว เราทำไมไม่กดแบบนี้ ทำไมไม่พิมพ์ในสลิปแบบนี้
ไม่อยาก
ก็กลายเป็นระบบล็อก ระบบล็อกต้องโอนเงินไปปลดล็อกระบบ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็พอมาย้อนอ่านอะ
อืม
จิตวิทยาแบบโดนแล้วอะโดน
ก็ก็คือเจอมากับ
อืม
จิตวิทยา
ตัว ณณ
ใช่ค่ะ
อืม
นาทีนั้นก็คือคิดแค่ว่าจะขายของอย่างเดียวถูกเปล่า?
ใช่ คือเราอะคิดในมุมของผู้ซื้อว่ากระเป๋ามันราคาหลายหมื่นอะเนาะเราก็แบบ
เออ เออ ๆ
เฮ้ย ถ้าเรา ถ้าเป็นเราเราก็คงอยากให้ความแบบ อยากได้ความมั่นใจว่าโอนเงินไปแล้วจะส่งกระเป๋าให้จริงแค่นั้นเอง
อือ ๆๆ อือ ๆ
อ่ะแล้วตอนไหนเอะที่รู้สึกว่าเราโดนหลอกแล้วตอนนั้นโอนไปเท่าไหร่แล้วที่เราเอะว่าโดนหลอกแน่
โอ้โฮ โอนไปเยอะมากแล้วค่ะ โอนไปแบบ สิบ สิบ กว่ารายการอะ
ๆประมาณ
รวมเป็นยอดเงินเท่าไรได้อะ
ก็เยอะ เยอะอยู่
หลักแสน
แสนเป็น เป็นแสนไหม หรือว่าเกินแสนลูก?
ค่ะ ก็ตามข่าว ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วยอดที่ไปแจ้งความมันคือหนึ่งจุดสองล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อันนั้นมันคือรวมทั้งหมดที่โอน
ทั้งหมด ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ได้โอนยอดเดียวค่ะ
อ่ะ
มันสะสม ๆ ๆ ไปเรื่อย ๆ
เออ
อ่า
ใช่
คือตอนที่เราโอนไปเรื่อยๆมันมีความแบบเอ๊ะ
อุ๊ย
เอะใจไหมหรือ
ไหมเออ
มันเอ๊ะยัง
ว่า
มันแบบเออเพราะว่ามันมันสิบรายการเลย
มันเอ๊ะตอน ตอนยอดไหนแซม?
ท้าย ๆ แล้วค่ะ
อืม
คือเราแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันเอาออกมาไม่ได้อะ แล้วคือ อ๋อ จะต้องแจ้งว่า มันจะมีในแบบหน้าม้าอะที่คนอื่นโอน
เออ
เชียร์อัพมานะอ่ะ
ไปเหมือนกันแล้วเขาอะก็ได้เงินคืนมาเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ มันก็เลย ตอนนั้นมันก็เลยแบบ มันคงไม่มีอะไรหรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเป็นขบวนการว่างั้นเถอะ
โอ้โฮ ใช่ เป็นขบวนการเลย
อืมแล้วพอเรารู้ว่าเราไปล้านสองแล้วเราเริ่มจากยังไงก่อนพอรู้แล้วว่ามันมิจฉามิจฉาชีพแน่นอน
ไปตามกลับมายังไง?
ไป สน. ค่ะ <chuckles> ก็โทร โทร โทรหาแบงก์โทรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีปรึกษาทนาย มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แล้วก็ไป สน. ใช่ๆแต่ตอนนี้ก็คือ
อย่างตอน
เมื่อเช้าก็ยัง ก็เพิ่งไปมา มี มีอัปเดตค่ะ แต่ก็ตอนเนี้ย
อืม
เอ่อ ก็ฝาก พี่ ๆ ช่วยหนูด้วยนะ คือหนูก็ไม่อยากให้เงียบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบ
อืม
ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเรา แล้วก็แชร์แบบให้
อืม
ให้คนได้แบบ คือจริงๆแล้วอะมัน มันไปทุกกลุ่มมากจริงๆอะ
อืม
โอ้โห เดินป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อ
คือ คือเขาแทรกซึม
คือมีทริกไหมคะ มีทริกบอกคนที่แบบถ้าสมมติต้องถ้าเออ
หรือว่าหรือว่าพอเรากลับย้อนกลับไปอ่านไลน์แล้วมองว่าเขาใช้กลยุทธ์ไหนทำไมเราถึงหลงเชื่อในการที่โอนโอน
หนูอะจะหยุดโอนตั้งแต่หลักหมื่นแล้ว แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่โอนเขาจะดำเนิน ดำเนินการตามกฎหมายนู่นนี่นั่นเอามา
อ้าว
อืม
ขู่เรา
อืม
<chuckles>
ใช่ คือถ้าเกิดว่า
อยู่ ๆก็ผิดกฎหมายเลย
ใช่เพราะเหมือนแบบมันเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
อืม
ในกลุ่มที่เหมือนมีใบงานให้เราทำทำกันเป็นกลุ่มอย่างที่บอกว่าหน้าม้าที่โอนกัน
เออ ๆ ๆ ๆ
อืม
เข้าไปอะ คือถ้าเกิดว่าเราคนหนึ่งที่ไม่โอนอะ
อา
คนอื่นก็จะไม่ได้เงิน แล้วเราอะก็จะแบบกลายเป็นแบบเออ
อืม
คนผิด
เป็นผิด
อืม
ใช่ ก็คือขอเตือนเลยค่ะ
อ๋อ
เชิดใส่
อ่า
จะดำเนินกฎหมายก็ดำเนินมาเหอะ แล้วเราค่อยว่ากัน
อืม
ถ้ามันจะดำเนินจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็คือ เออณตอนนั้นเราก็แบบ
อย่างเมื่อเช้าไปมาแล้วอัปเดตเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้กำลังรอ เอ่อ อาจจะพูดลง detail มากไม่ได้ค่ะ แต่ก็
อ่าความคืบหน้า
ใช่ใช่ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วอะ เราก็เออใจชื้นขึ้นมาแล้ว
แซมตามมากี่วันแล้วนะ?
ในการการที่อืม
เอ่อ เหตุเกิดเมื่อสิ้น เอ่อ ประมาณ ยี่สิบสอง เดือนที่แล้วค่ะ
ก็คือก็คือเดือนจะเดือนนึงแล้ว
เป็นเดือนนะ
ใช่ใช่ แต่ก็คือจริงๆ พี่ พี่ร้อยเวรที่รับเรื่องไว้เขาทำงานละเอียดมากค่ะก็
อ๋อ
อย่างอย่างเมื่อเช้าที่แซมไปอัปเดตมาแล้วคิดว่าเราจะได้จำนวนหนึ่งล้านสองได้คืนไหม
เอาจริงเรื่องเงินหนู
ยังหวังไหม
ทำใจ
อืม ทำใจ
ทำใจ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ก็บทเรียนราคาแพง
แพงนะ
แล้วอย่างตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับ
ทาง
จริงๆ <chuckles> แพงมาก ก็ตำรวจก็กำลังดำเนินการ คือเหมือนว่าก็อัปเดตว่าไม่ได้แบบว่าเงียบหายไปใช่ใช่ใช่
เงียบนะอืม
ก็รอ รอดำเนินการ
จริง ๆ พอหลังเป็นข่าวแล้วมีคน
ตำรวจเขาบอกไหมคะว่า
มี มีคนที่เหมือนโดนเหมือนเราในกลุ่มเดียวกับเรางี้ไหมคะ?
เออหรือว่าในกลุ่มเรากลับไปย้อนกีลุ่มที่เราที่ต้องไป
ม
add เขาอะ
หรือว่าถูกบล็อกไปแล้วหรือยังไง
เด้งออกไปแล้วค่ะ
อ่
อ๋อ
ใช่ใช่
า
เด้งออกไปแล้ว แต่ก็มีผู้เสียหายที่โดนมาเหมือนกันน่ะ ทักเข้ามาเยอะ
ก็คือโดนกลุ่มนี้เหมือนกัน
อาจไม่แน่ใจว่ากลุ่มเดียวกันไหม แต่ว่าเป็นแบบ แพทเทิร์น แบบเนี้ย ใช่หลายคนมากค่ะ
อืม
หลายคนมาก
อืม
เจ้าหน้าที่เขาบอกไหมคะว่ามันมีโอกาสไหมคะ หรือมีคนเคยได้คืนไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ คนที่มีได้คืนได้ก็ ก็มีนะคะ ใช่ๆ แต่คือเราอะอยากโฟกัสไปที่ เอ่อ กระบวนการมากกว่า แล้วก็ใครที่มี มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรแบบเนี้ย ใช่ๆ
หลายคนมองว่าเราเป็นดาราทำไมเราไม่โพสต์ขายในไอจี
โพสต์
ช่องทางตัวเองโดยตรง
โพสต์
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 โพสต์ลง Story ค่ะ
อืม
ใช่ๆๆ
อ่า
อืม แต่ก็ไม่เป็นไร ทำบุญสวดมนต์เยอะ
โอ้โฮ แซมมี่ล้าน
ล้านสองเนี่ยนะ
ๆใช่ เพราะหนู
สอง
ไม่สวด
ล้าน
อะ
บทไหนอะ
สองเนี่ยนะ
สวดบทไหน
คุยกับดิวใช่ไหม
เออ
ดิวบอกเฮ้ย มันมีอะไรบังตาปะวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วหนูก็รู้สึกว่าชีวิตช่วงเนี้ยหนูมีแต่เรื่อง
เออ
ก่อนหน้านี้ก็คือหมา
อืม อ่าใช่
จมน้ำเสียหรือมัน
อือๆๆ
อ่า
มัน คือมันระยะเวลามันกระชั้นชิดมันใกล้ๆ
คืออาทิตย์เว้นอาทิตย์
เหมือนเป็นหลุมดวงตกเงี้ยเหรอ
กันมากใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
อืมแล้ว
ใช่
แล้วได้ไปทำอะไรไหมคะ
ไปไป
หนูสวดมนต์ทุกวันเลยค่ะ
ให้ดีขึ้นอืม หรือไปมูไปแก้
สวดมนต์แล้วก็ทำแบบแบบทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็สร้างบารมีของเราแล้วคือจริงๆแล้วอะก็ไม่ได้มันก็
อ๋อ
ไม่เชิงมูแต่เราก็รู้สึกว่าทำแล้วช่วยหรือเราเราเราแบบไปทำบุญแล้วช่วยเราทำทานอะไรแบบเนี้ยมันก็สบายใจ
ได้เช็ค ได้เช็คดวงละเอียดหรือยัง
อืมชงปีอะไร
ยัง
ว่าโดนโดนอะไรหรือเปล่า
อืมแซมมี่ปีชงหรือเปล่า
เออชงปีนี้
ปีนี้
เนี่ย
ปีนี้ชงค่ะ
อ่ะเห็นไหม
อุ้ยช่องทางไทยรัฐ
ชงเต็มเต็มไหมชงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ชงไหม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแบบเสี้ยวๆเลยยังยังโดนใช่ใช่แต่
ก็ยังโดนหนักขนาดนี้เลย
ให้หมอดูเช็คว่าโดนใครทำของบ้างหรือยัง
เออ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 
มีหรือเปล่า
อันนี้จะเข้าประเด็นอะไรหรือเปล่า
<laughs>
ประเด็นไทยรัฐ
ค่ะ แต่แต่ก่อนหน้านี้มีคนทักไหมคะว่าแบบเอ้ย
มูไหมมูไหม
เออ
ให้ระวังเรื่องอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เวลาเช็กดวง
ไม่มีใช่ใช่ใช่เราเราคือจริงๆเราไม่ได้แบบว่าดูดูหมอบ่อยขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่ก็
เออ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 
อืมไม่เป็นไร
ถู
ที่มีสวดมนต์ก็ที่มีสวดมนต์ก็คือแบบขอให้กระเป๋ากับขอให้ได้เงินคืน
<chuckles> แบบ
สุด
ขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบขอให้ได้แบบทุกอย่าง
คอย
คืนใช่ไหม
สวดมนต์แบบ ทำจิตให้จิตใจ
ที่ทำจิต
อ๋อก็คือส่วนให้เราเองให้
สงบ สวดให้เราเอง
เราเอง
ให้มีสติ
ใช่ ให้มีสติใช่
อ่าแล้วอย่างตอนนี้กระเป๋ายังอยู่กับเราไหมอ่ะ
อยู่ค่ะ
โอเค
อ่าเราจะฝากร้านตรงนี้เลยไหมเราฝา
แต่เงินคือไม่อยู่
แต่เงิน
กร้านตรงนี้ใช่ไหม
แต่เงินเนี่ยไปแล้ว
เงินไปแล้วค่ะ
เออเราฝากร้านเลย
เออ
คือจะบอกว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ก็ซื้อโกยัสในราคาสูงที่สุดแพงที่สุดในประเทศไทยก็ว่า
แผนกุดอืม
ใช
ได้
่
ใช่ใช่ก็ถ้าใครสนใจทักได้ค่ะ
<laughs> เผื่อได้ support
ยังอยู่ยัง
จะมีนะ
อ่
อยู่
อันนี้อัน
า
ค่ะ
อันนี้เป็นการขายกระเป๋าครั้งแรกหรือว่าก่อนหน้านี้ก็มีการขาย
ไม่เคยมีการขายเพราะว่าจริงๆแล้วว่าซื้อของมาคือเน้นซื้อใช้ไม่ไม่ได้แบบว่าเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยก
อืมอืม
็ครั้งแรกก็แจ็คพอตมงลงเลย
อื
ครั้งแรกก็โดนเลย
ใช่
ม
รับน้องรับน้อง
ใช่ครั้งสุดไม่เอาแล้วหลังจากนี้
อืม อืมแล้วจริงๆเรายังเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ไหมหมายถึงกลุ่มที่เขาแนะนำเราอะ ที่เป็นก่อนที่จะ add ไลน์อะ
ใน Facebook ใช่ไหมคะ
เออ
คือจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นกลุ่มเพจที่แบบว่าใครจะมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
ใครจะโพสต์ก็ได้
แสดงว่าหลังจากนี้ต้องระวังมากขึ้นแบบมากๆเลย
อืม
กลายเป็น paranoid เหมือนกันนะคะคือใครจะโทรมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแบบน่ากลัวเพราะล่าสุดก็มี
อืม
call center เดาว่าเป็น
เซนเตอร์
call center โทรมาอีก
อืม
แล้วก็เหมือนอ้างอิงจากคดีที่เราเหมือนเรายื่นแจ้งความไปว่า
อ๋อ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 
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
มีอัปเดตมาให้เราด้วย
ใช่
ติดตามผลงาน
เลิศ
ติดเหมือนติดตามผลงานก็เลยนึกในใจว่าเอาจากกูไปแล้วยังจะเอาอีกเหรอ
โอ้
เออ
เออมีมีเมียจะฝากบอกคุณมิกไหม
ก็ฝากอะไรดีอ่ะ เอาเป็นว่าจะกวาดให้หมด
โอ้
แปลว่าจริงๆที่พูดมาคือไอ้เงินอ่ะไม่เท่าไหร่นะตอนเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
อยากเจอตัวแล้วแบบ
ใจ
จริงๆอ่ะเราอ่ะคือเราอ่ะคือถามว่าเสียเงินไปเยอะไหมเยอะนะสำหรับคนทำงานนะเนาะแต่ขนาดเราที่ยังมียังสามารถใช้ชีวิตต่อได้อ่ะเรายังรู้สึกแย่และดาวขนาดเนี้ย
เออ
แล้วเรานึกถึงหัวอกคนที่เขาโดนไปแบบหมดตัวหรือยอดไม่เยอะแต่มันอาจจะเป็นเงินที่เยอะสำหรับเขาอ่ะเข้าใจเลยว่าทำไมแบบคนอยากจะฆ่าตัวตายเพราะแบบ มันไม่มีทางออกแบบมัน มัน โอ้โฮ ช่วงหนึ่งคือหนูจิตตก หนูฟุ้งซ่านมากอะค่ะ ใช่ เพราะเราก็แบบเป็นห่วงแม่
อืม
เป็นห่วงครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย คือเราเครียดไม่เท่าไร แต่ไม่อยากให้เขาเครียดไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องไปต่ออะ
อืม
อืม
ใช่เราก็รีบตั้งสติ แล้วก็ อ่า โอเค ต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ อ่ะ ลุย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรามีอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคนที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวเนี้ยของเราอ่ะ
ก็มี มีบ้างค่ะ แต่ลึก อ่านแค่แป๊บเดียวพอรู้เลยว่าจิตตกกว่าเดิม
เนี่ย
อืม
ใช่ เพราะเหมือนว่า เราส่วนหนึ่งเราก็เป็นคนโอนไปเองอะ
อ่าอ่า อ่า
คือเราก็เข้าใจ แต่เอาจริง ๆ นะ ถ้าคนไม่โดนเองอะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ ใช่ เพราะเราก็เป็นคนเสพข่าวเรื่องคอลเซนเตอร์ เรื่องมิจฉาชีพมาอยู่แล้วด้วยแล้วก็เบอร์แปลกอะ
อืม
ปกติไม่เคยรับ แต่มันก็มีวิธีอัปเดต เออ เรื่อย ๆ ใหม่ ๆ มาเอาจากเราไปจนได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอฝากไว้จริง
อืม
ๆ แล้วให้ระวัง จากที่ระวังตัวกันอยู่แล้ว อยากให้ระวังกะ ข แบบเยอะขึ้นไปอีกเลย
หลังจากนี้พี่มี่จะไปพบกับสอนอตอนไหนอีกไหมครับกับเจ้าหน้าที่ที่ไหนอีก
อ๋อ เอ่อ ต ถ้าตอนนี้ยัง ยังไม่มี ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะมาเรื่องความรักอืม
พี่มี่มีอะไรฮิวใจไหมคะ
<chuckles>
มีอะไรช่วยฮิวใจไหมคะ
มีคุยคนปั่น อยู่
จะพูด
<coughs> เออมี
ดวงดวง
ดวงตกช่วงนี้แต่ว่ามีอะไรแบบ
ดวง ดวงอาจจะตกตรงนี้แต่มันจะ
ความรักใด
ฮิวหัวใจให้มันฟูบ้างไหม
เออ ความมันอาจจะมีบางอย่างมาฮีลเรา
อ่ะถามตรงๆเลยคือแชมป์เขาช่วยฮิวใจเรายังไง
โอ้ <laughs> จบ
เพราะวันนั้นถามแชมป์ในวัดไปแล้ววันนี้ถามอาที่ช่องเจ็ด
เออจบ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับแชมป์เขาเขาบอกเขาให้กำลังใจเรา
คือคือ แชมป์คือ เป็นตัวแบบดึงสติเลยอะ
อืม
ใช่ เพราะว่าเขาคือมีประสบการณ์ด้านการขึ้นโรงขึ้นศาลมา
เออ
อ่า
แล้วเขาก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติดต่อทนายให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ เป็น เป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมอะ
โอ้
เออ
มาช่วยฮิวมาช่วย
เออซัปพอร์ต ซัปพอร์ต
มามาวางระบบให้เรา
มาช่วยวางระบบ
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าเราเจอเรื่องสุนัขก่อนแล้วก็มาเรื่องนี้สองอาทิตย์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
ก็จริง ๆ ไม่ ไม่ใช่แค่จิตใจค่ะ คือจิตใจเราอะก็ต้อง heal ด้วยตัวเราเองด้วยแหละ แต่เขาก็พยายามเหมือนเรียกสติกลับมาว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าโชคดีในช่วงเวลานี้ที่มีเขา
ๆในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
เอ้ยเหรอ ก็ยังมี
มันต้อง
ก็ยังมี
แชมป์
มีอะไรมา
แชมป์
หรือเพราะมีแชมป์ดวงเลยตก
ทดแทน
อ้าว
แป๊บหนึ่งหน้าข่าวเปลี่ยนอีกแล้ว
คดีพลิกไปเลยเหรอ
คดีพลิกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อต feel ช็อต
เออ
คดีพลิก
feel ช็อต feel
ก็ ก็ ก็ดีที่มีคนแบบ คนรอบข้างแบบดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถือว่า ต่อให้จะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง หรืออะไรอะ คือถ้ามีคนดี ๆ ไว้รอบตัวก็ดี
อ่ะเราไม่เป็น
ไม่เป็นอย่างอื่นเหรอไม่ใช่แค่
ไม่ให้โอกาสเป็นอย่างอื่นเลยเหรอ
เออเขาเรื่องความรักกันเต็มเรา
เพื่อนพี่น้องเนี่ย
เขาเรียกเป็นแฟนไหมคะ
ถามจริงๆเลย เออเพราะเขาบอกว่าเขาอยากพยายามจะจีบให้เป็นแฟนให้ได้
ก็ยังรอดูความพยายามของเขาอยู่
โอ้
โอ้โห
ต้องพยายามแค่ไหน
ตั้งเป้าไว้ตรงตั้งเป้าไว้นานไว้ไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องพยายามแค่ไหนเหรอ
ไม่ คือไม่มี ไม่ โอ้โฮ มันกำหนดไม่ได้หรอกว่ามันจะต้องไปอีกนานแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือปล่อยให้แบบ ก็เป็นไปตามธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้กำหนดว่า
อืม
อืม อีกเดือน อีก สอง เดือน หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า
แชมป์ฝากถามว่าผมต้องเหนื่อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่
เหนื่อยวะ
นี่ไงแชมป์มาบอกแล้ว
แชมป์อยู่ข้างหลัง
สวยจังเลยครับนี่
อะไรอคะ
<laughs>
กับความรู้จักกันพี่มี่กับแชมป์
ต้องค่ะ
เอาฝั่งนี้จบ
ประมาณกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับความรู้จักกัน
โอ้ เอาจริงๆเลยใช่ปะ
เออ
ปีกว่าค่ะ
เอา
แล้วเขารู้ไหมว่าตอนไหนที่เขาจีบเราอืม
ก็รู้รู้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ
อ๋อ
เขาเขาแสดงยังไงเขาแสดงยังไง
คือคือเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
เอาง่ายๆคือวงโคจรไม่น่าจะโคจรเข้ามาอยู่ในรอบชีวิตเราได้
อ่
เออ
แต่อยู่ดีมีคนนี้โผล่มา
า แสดงว่าไม่
อ้าวแต่ด้วยความที่เขาเล่นกีฬาเหมือนเราไงเขาอาจจะรู้สึกว่ามาเล่นอันนี้หรือเปล่าก็เลยเจอกัน
ก็ดูเขาก็คงอ่ะอ๋อรู้แล้วว่าต้องเข้าทางนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรารู้ทันเหรอเนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คือเหมือนเขาตั้งใจเข้ามาเขารู้สึกได้ว่าเขาตั้งใจเข้ามา
อ่ะแล้วพอเรารู้งี้เราทำตัว
คือจริงๆไม่ได้แบบว่าตั้งใจบุกแบบบุกเลยหรืออะไรคือตอนแรกก็คือเป็นเป็นเพื่อนกันปกติเนี่ยแหละค่ะใช่ใช่
อ่า
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขาต้องจีบเราแน่นอน
ความสวยของเรา
ว้า
ให้แซมมี่ฝากไทยซูเปอร์โมเดลเลย
นี่แหละเออ
ความจริง
อ่ะเราก็ต้องมั่นใจตรงนี้เออ
ฝากเลยไป เออ
ไม่คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้
โอ้
แต่พอเขาพูดออกข่าวแบบนั้นว่าเอ้ยก็สวยอยู่ว่ะ
ก็สวยอยู่แต่เราเราได้ดูที่เขาสัมภาษณ์สองครั้งสาม
ก็สวยอยู่ ดูค่ะ
สวยอยู่
ครั้งที่ผ่านมานะ
เออ
เขาส่งข่าวตัวเองมาให้หนู
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเหมือนเป็นการส่ง
เป็นยังไงบ้างเราติดเราติดตรงไหนบ้างคำตอบของเขา
เออส่ง port ส่ง port ให้ดู
ไม่ได้ติดตรงไหนก็เออน่าเอ็นดู
อ่า
เวลาตอบก็แบบเออน่าเอ็นดูดี
แล้วเขาสเปคเราไหม
เออ
ไม่มีสเปคแล้วอะตอนเนี้ยแต่ถ้าถามว่าไลฟ์สไตล์ใกล้กันไหมก็ใกล้ค่ะ
เออ แล้วถามว่าเป็นคนคนเนี้ยใช่ใช่สำหรับเราไหม
แล้วใน
ยากอีกละ
เอ้ย
ความน่าจะเป็น
ณณณตอนนี้นะตอนนี้
ความน่าจะเป็น
เออ
มีความเป็นไปได้
โอ้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็กำลัง loading อยู่ใกล้จะเต็มแล้ว
เออ แกต้องมีใจเขาแหละ
แสดงว่า moment ที่ผ่านมาช่วงสองอาทิตย์เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณบอกแล้วใช่ไหม
เออเธอก็ไม่ธรรมดา
อะไรนะคะ
ช่วง moment สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เป็นสัญญาณบอกนะทั้งเป็นรูปกลุ่มและรูปคู่ที่เป็นคลิปอวยพรนู่นนี่นั่น
เออ
มันไม่มันไม่มีทางปฏิเสธได้แล้วค่ะ
โอ้ ย
เออแสดงแสดงว่าน้ำหยดลงหินหินเริ่มจะอ่อนแล้วใจอ่อนแล้ว
ก่อนแล้วแหละ
กร่อนกร่อน
ก่อนเลย
เออก่อนแล้วแหละ
นอกจากเขาเป็นที่ปรึกษาแล้วอะไรที่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าศึกษา
อืมเขามีความเป็นผู้นำในตัวสูงค่ะแล้ว
เอ
อืม
ก็
อ
เออเหมือนในหลายๆเหมือนเปิดโลกเราในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยในทัศนคติความคิดหรืออะไรแบบเนี้ยเออเราก็แบบ เออน่าจะน่าจะพึ่งพาแล้วก็เวลาเราล้มเหมือนมีคนประคอง
เอ้
มีฟูกเลยดิ
ย เหมือน
มีฟูก
ไม่
มี
เหมือนเธอเหมือนเธอมาขิงให้พวกฉันฟังอ่ะ
แป๊บนึงละครเรื่องนี้ on ช่องไหนเนี่ย
เหมือนไม่ได้มาเล่าเหมือนมาอวด
เออ
เพื่อนเพื่อนช่วยสแกนไหมคะเพื่อนเพื่อนอย่างแม่หมอเองอะไรอย่างเงี้ยช่วยสแกนได้ไหม
หรือว่าไปดูกับแม่หมอไหมว่า
ต้องเป็นคนนี้คนนี้หรือไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ได้ไหมหรือคนนี้เขาแบบ match กับเราไหม
ถามแม่หมอดีกว่าว่า
เออ
เชียร์ไหม
เอาคนนี้เข้ามาในชีวิตเราไหม
ว้า
เขาเป็นคนจัดจัดหาเห
แม่หมอเป็นแม่
แสดง
รอ
สื่อ
ว่าแม่หมอจัดมาให้จัดสรรมาเห
เออจ๋า
แม่หมอคือคนกล
รอ
อ๋
างที่
โอ้
อ
รู้จักทั้งสอง
ย
โอเค
อ่
ฝ่าย
อ่า
าเขาคง
ค่ะใช่
แล้วเขาเป็นคนเอามาไอ้เขาคนมาทำให้เขารู้จักเหรอ
เช็คดวงเช็คดวงมาแล้วล่ะ
แม่เชียร์ไหมแม่เชียร์ไหมคนนี้
อ๋ออีดอกคุณยังแม่หมออยู่เลย
แม่หมอไงแม่หมอ
ไม่ต้อง
แม่หมอ
แม่หมอ
แม่
แม่หมอ
แม่หมอเชียร์
หมอเออ
แม่หมอเชียร์ไหมแม่หมอแม่หมอ
ไหมแม่ต้องเออ
support ค่ะ
อ่
แล้วเขาเช็คดวง
อ่
า
เราสองคนมาว่า
า
match กันไหม
อันนี้ฝากถามหน่อย
อ่า
เออ
เราไม่แอบไปเช็คเองล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้าเดี๋ยวไปเช็คดวงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดต
เออบางเออ
จริงจริง ๆ เราเห็นกองเชียร์เยอะขนาดนี้เรารู้สึกยังไง
กดดันไหมหรือว่า
เออ
กดดันจริง
เออ
ๆ อ่ะ ไม่ได้กดดันเรื่องความสัมพันธ์นะ กดดันว่าเราจะต้องตอบคำถามยังไง
เออ
อะไรอย่างเงี้
อืม
อุ้ย
ย
อย่างตอนนี้คำถามมันมีอย่างเดียวคือรับเป็นแฟนเมื่อไหร่ก่อนสิ้นปีไหมเพราะมันอีกสี่เดือน
ตายแล้วใสๆ เออ
เออใช่ลอยกระทงไหม
เผื่อเผื่อจะไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันอะไรอย่างงี้ไง
อันนี้คือกดดันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่ากัน
เอาพี่แซมมี่คะแต่ว่าเหมือนได้ยินแว่วๆว่าหมอตอกแตกบอกว่าถ้าเกิดว่าคู่นี้คบกันในปีนี้ปีหน้างานจะปังมากเลยนะ
วาย
โอ้ยครบเลยครบเลย
ยังไงล่ะ อุ้ยยังไงล่ะ
เราปั่นหรือเปล่า
เออเรากลับไปครบเลย
เออ
หมายถึง
กลับไป
โอ้ยัง
งานอะไร
ครบเลย
ไงล่ะครบปุ๊บงาน
งานแต่ง
งานคู่ใด
ปังเลย
งานปัง งานจะปัง
ก็ต้องรอดูว่าเขาว่าขอเมื่อไหร่
อ่ะอุ้ยอ้าวแสดงว่า
อ๋อ
เปิดคลิปเปิดคลิปอาทิตย์ที่แล้วมาให้ดู
เราเรา
เออ
เขารอเธอตอบ
ๆงั้นแสดงว่า loading ที่เหลืออยู่นี่คือรอให้เขา
อ๋อเหรอ
เราแค่ขอเหรอ
มาขอ
เรามีใครมีเบอร์แชมป์บ้าง
โทรหา
ใครมีเบอร์แชมป์บ้าง
โทรหาแชมป์
เหมือนยิ่งพูดแล้วยิ่งวางยาตัวเองเหมือนกัน
ถ้างานหน้าเขาบอกว่าขอเป็นแฟนผ่านสื่อเราจะโอเคไหม
เออ
เออ
ให้เขาพูดใหม่
เออ
เธอก็ท้าทายระบบเธอท้าทายระบบอยู่
จริง
นานๆจะแบบมีมาให้แบบได้อวดแบบนี้
โอ้
ปกติพี่ๆถามหนูมากี่ปีแล้วว่าอืมก็เหมือนเดิมค่ะก็
แห้งใช่ไหมแต่ก่อนแห้ง
รักครอบครัวค่ะ
เออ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 
อุ้ยเข้าใจคือตอนนี้ยอมรับเลยว่าอวด
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็รอผู้ชายมาขอเนาะ
ใช่ ขอเป็นแฟนนะไม่ใช่ขอ
ขอเป็น
อ่า
แต่ง
แฟน
ขอเป็นแฟนขอเป็นแฟนขอเป็นแฟน
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเขาขอเรา
อ่า
say yes ไหมอ่ะเพื่อถามเผื่อไว้เผื่อยังไม่เจอแซมมี่ อันนี้ตัดลง
ต้องได้เจอสิ
ก็ถึงจะถามไม่ถามเผื่อ
เออ
เดี๋ยว
ไว้
เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยคำตอบเนี้ย เอาไปถามงานหน้า
เออ
อันนี้คืองานหน้าคืองานคู่
เออ
ก็ไม่รู
ต้องให้แชมป์ออกก่อนด้วยต้องให้แชมป์บิวแชมป์โพสไอจีก่อนขอเป็นแฟนผ่านไอจีเลย
้
ใช่
อืม
เธอได้มีอีเวนต์งานหน้า
เออใช่เพราะนักข่าวบอกว่าอยากได้ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแคปลำบาก
เนี่ยฉันวางระบบไว้ให้แล้ว
ฟังระบบ
ก็จริง ๆ แล้วอ่ะเดี๋ยวรอไม่แน่ใจว่าแฟนๆอยากเห็นแบบเล่นคู่เซิร์ฟคู่กันหรือเปล่า
อ้าวอ่าขายไปอีกขายไปอีก
ได้ไหม อ่ะถ้าพูดในฝีมือเรื่องเซิร์ฟเราสองคนเรากับเขาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดแบบ อวยตัวเองอ่ะเราก็เราฉันรู้สึกว่าฉันฉันเล่นได้ดีกว่า
เออเอาเลย เอ
อ่
เออ
แต่
อ
า
ถ้าเอาความเป็นจริงเขาเล่นได้ดีกว่า
เอา
เขาเป็นเจ้าของ
เอา
ใช่ใช่เพราะเขาเคยทำเรือ ใช่ใช่แต่ก็จริงๆแล้วอ่ะคือเส้นทาง
เออ
ความสัมพันธ์เนาะ
อืม
คือมันมันมีความที่เราไปแข่งเซิร์ฟไต้หวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีช่วงที่มันเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ถึงใจกัน
เออ
เออ
อืมเซิร์ฟเอยเซิร์ฟใจ
แซมมี่รู้ไหมว่าตอนนี้เธอเขินมากเลยอ่ะ
เออ ๆ
หนูอะไม่เคยยี่สิบปีในวงการเนี่ยไม่เคยเขิน <laughs> เท่าวันนี้เลย
<laughs> คิดไหมว่าถ้า
เออ
เออ
สมมุติต้องไปยืนคู่กันแล้วพูดแบบเนี้ยเคยเคยจินตนาการไหมว่าแบบเอ๊ะยังไงดีอะ
มันจะเขินยิ่งกว่าเดิมเปล่า
ก็คงต้องไปไปเวแบบเก็บทรง
อ่า
จริงๆเราอยู่กับเขาเราเก็บทรงมาหรือว่าเราก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
หมายถึงเขินนะคะ
ใช่
เออ
เรามันไม่ได้เขินเราว่าอยู่กับเขาอะ
โอ้ย
อุ้ยมันสบายใจเงี้ยเหรอเป็นตัวเองได้
ใช่
อ่า
คือ คือโชคดีที่แบบ ได้เจอคนที่เหมือนเราเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอุ้ยตายแล้ว
อิจฉา
เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
เออดู ดูกับหน้า อิจฉา
มีคำเรียกแทนกันไหมคะ
โอ้โห
เธอที่รัก
เตง เตงมาเรียกเตง
เธอ
เธอฉัน
หนูบางทีหนูเรียกไอ้ช้าง
ว้า
ไอ้
แซมมี่เสียงไหนเวลาเวลาเรียกเสียงไหน
เวลไหนคะ
ไม่ต้องไม่คาดไม่ต้องคาดหวังว่าจะมาหวานนะไม่หวานค่ะเวลาอยู่ด้วยกันคือเป็น feel เป็น feel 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 เป็นแมนแมนแมนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นไอ้ช้าง ได้อะ
ไอ้ช้างนี่มีที่มาไหมคะ
เรียกตามพี่สาวเขาเรียกน้อง
อ๋อพูดกับครอบครัวไปด้วยอะไรอย่างงี้
อ่ะโป๊อีกแล้ว
นี่คือเธอตั้งใจ ฉันก็รู้ทันเธอ
เหลืออันเดียวคือแซมมี่รับเป็นแฟนนี่พี่จะต่อยอดต่อ
นี่คือเนียนๆไปเป็นแบบครอบครัวเลย
ใช่
เอ้า
ไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธอะไรเลยอะ
คือคือครอบครัวเขาก็น่ารักค่ะ ใช่แบบอย่างคุณแม่พี่สาวอะไรเงี้ยอย่างที่ช่วงที่หนูโดด call center อะไรเงี้ยก็จะโทรมาแบบเป็นไงบ้างหรืออะไรเงี้ยคือคือ เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ mindset ดีทัศนคติดีเหมือนแบบ positive ทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อยากไปเป็นสมาชิกไหมคะ
เออ
กี่กะลัด
รู้ว่าเป็นอยู่แล้ว
กี่กะลัด ข้ามไปเลยเหรอ
โยนหินถาม
หยอกหยอกหยอก
ตอน ตอนนี้แซมมี่กำลังโดนแก๊งมิจฉาชีพอยู่
เหมือน
ว่าแฟนก็จบไป
จิตวิทยาจิตวิทยา
นานแล้วนะ
แต่ก็หลุดเองเยอะนะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าถามไปเลยก็จะหลุดหมดแล้วค่ะ
มันเก็บไม่อยู่อะนะ
มีอะไรอยากให้พี่ถามอีกไหมเผื่อพี่ตกหล่น
เอางี้เอางี้มีอะไรบอกเขาไหมบอกเขาไหม
เออบอกแซมให้กำลังใจในการที่แบบจีบเพราะตอนนี้เลเวลมันก็แบบมันเพิ่มกราฟขึ้นแล้ว
พูดขนาดนี้แล้ว
สุดท้ายสุดท้าย
ฝากฝากคุณแชมป์นิดนึง
พูดสักหน่อย
ที่ไม่อยู่
คือที่ผ่านมาก็ทำดีแล้ว
ไอ้แต่ดีได้อีก
แต่ก็ไปทำต่อไปละกัน
แซมมี่ค่ะ
นั่งยิ้มแล้วล่ะ